เชือก
ขอเชือกใหญ่ครับ
เชือก
เชือกเมน ตาตาตาขอเชือกใหญ่หน่อย
จุดธูปแล้วนะคะ จุดธูปบอกกล่าวนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะแม่ พระแม่คงคานะคะ นะก่อนลงไปปฏิบัติงานนะคะ เจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐมนะคะ ปฏิบัติการนะคะ มีสปอตไลท์นะคะ
ต้องใช้เชือกยาว
นี่ค่ะ ร่วมมาเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลัง
ยืนเลย
ใจนะคะ ให้พี่ๆทุกคนนะคะ เข้าไปทำบุญที่มูลนิธินะคะ สุขศาลานุเคราะห์นครพนมได้นะคะ ไปทำบุญนะคะ ได้มาช่วยเนาะ มาช่วยนะคะ มาช่วยนะคะ นี่นะคะ
พี่เขาบอกว่ามีกอไผ่นะ
เนี่ย จุดธูปไปแล้วนะคะ ให้เปิดทางนะคะ ให้การปฏิบัติการลุล่วงไปด้วยดีนะคะเนี่ยค่ะ จะดำบริเวณนี้นะคะ ความยากลำบากก็คือ ผักตบนะคะ เห็นไหมคะ เต็มด้วยผักตบนะคะคลองท่อตรงนี้นะคะ
ยืมไฟแช็กไม่ได้ไหมครับ
เต็มไปด้วยผักตบนะคะ นี่คือนะคะ นี่คือ ความยากลำบากนะคะ ของคุณพี่ๆนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เต็มไปด้วยผักตบนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
น้ำแม่เอาเชือกเมนดีกว่า
คุณพี่ๆนะคะ น้องๆทุกท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปดูแล้วนะคะ ความยากลำบากคือ ผักตบชวาค่ะ
สุดผักตบนะ
โอเคนะคะ มาเป็นกำลังใจเนาะ
สุดผักตบมีกอไผ่นี่น้ำลงยืนได้ใช่ไหม
ทยอยนะคะทยอยลงไปแล้วนะคะ
เฮ้ยทำไมกูลงลึกจัง